งาน Moving Green Forward ก้าวไปข้างหน้าเพื่อโลกเพื่อเรา จัดขึ้นเพื่อให้ได้เรียนรู้เทรนด์และความรู้มุมมองใหม่ๆ ครบทุกมิติในงานเดียว ได้แก่การบรรยายสุดพิเศษจาก Keynote Speaker เสวนาเจาะลึกเทรนด์ธุรกิจ โอกาสและความท้าทายของธุรกิจในยุคโลกเดือด SME ไทยต้องปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอด ร่วมกันรับฟังแนวคิดและประสบการณ์ถอดรหัสความยั่งยืน โดย 5 ธุรกิจต้นแบบระดับโลก คลินิกให้คำปรึกษาและแนะนำจากหน่วยงานพันธมิตรที่มาจัดแสดงสินค้านวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การให้คำแนะนำสินเชื่อสำหรับธุรกิจรักโลกจากสถาบันการเงิน ทั้งนี้ดีพร้อมเชื่อมั่นว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญของภาครัฐ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 และการมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ภายในปี 2608 ค่ะ
ความตั้งใจของกระทรวงตอนนี้นะคะคือเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ากระทรวงมาเราปุ้ยเนี่ยรัฐมนตรี ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากระทรวงมาได้มอบนโยบายให้กับพี่น้องกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ตั้งแต่ทำงานไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะเจอความท้าทายมากมายนะคะหลังจากที่เราได้รวบรวมประเด็นปัญหาจากผู้ประกอบการมาผ่านทุกหน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็มีการกำหนดนะคะนโยบายที่อยากเป็นเป้าหมายให้กับแต่ละกรมได้ทำงานร่วมกันก็คือเรื่องของ Green Productivity นะคะแล้วก็ Green Productivity เนี่ยมันก็ต้องทำควบคู่กันนะคะเรื่องของเงินความรู้แล้วก็คู่เงินทุนทั้งหมดนะคะแล้วก็สิ่งที่มีความตั้งใจไว้ก็คือว่าวันนี้เรามีโรงงานทั้งหมดเนี่ยที่กำลังขึ้นมายกระดับเป็น Green เนี่ยแต่ระดับของ Green ที่เข้ามายกระดับเนี่ยยังเป็นแค่ระดับ1ระดับ2อยู่ซึ่งมันยังไม่เป็น ยังไม่สามารถที่จะเป็นแรงแล้วก็เป็นผลที่ชัดเจนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะของสภาพภูมิอากาศจริงๆเราก็เลยมีนโยบายว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทุกกรมต้องทำงานร่วมกันโดยเป้าเดียวกันคือเรื่องของ Green Productivity ค่ะแล้วก็เป้าหมายชัดเจนก็คือว่าเราต้องเห็นล่วงหน้าเลยก็คือต้องทำสรุปกันปีต่อปีนะคะแต่ละกรมก็ต้องรายงานเลยค่ะว่าแต่ละปีเนี่ยผลงานของแต่ละกรมเป็นยังไงภายใต้เรื่องของ Green Productivity นะคะแล้วก็ไม่ได้ทำแค่กรมก็คือหน่วยงานของการนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องของ SME D-Bank ก็ด้วยวันนี้ที่เดินหน้าค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนะคะก็เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจัดการในองค์กรที่ทำได้สะดวกแล้วก็มีเงินทุนเป็นของตัวเองนโยบายที่มอบไปเนี่ยตอนนี้การนิคมอุตสาหกรรมก็จะทำเรื่องของการจัดการในพื้นที่นะคะเรื่องของการจัดการกากอุตสาหกรรมเรื่องของการจัดการเรื่องพลังงานนะคะแล้วก็เรื่องของเงินทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการมีแรงจูงใจของผู้ประกอบการให้มาทำด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีลายผลิตใหม่ของ ไอออนนะคะที่จะเปิดการผลิตในวันที่ 17 นะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มี BYD ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ล้วนแล้วที่เกิดขึ้นมาก็ภายใต้มาตรการตั้งแต่ 3 จนมาถึง 3.5 นะคะ แน่นอน EV ตั้งฐานการผลิตใหม่ แต่ต้องอยู่ภายใต้การที่จะต้องมี local content ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ คนไทยด้วยนะคะจริงอยู่แม้ว่าจะมี supply chain ไม่มากเท่ากับ ICE แต่ว่าเราพยายามนะคะขอความร่วมมือแล้วก็ อยู่ภายใต้เรื่องของการส่งเสริมการลงทุนที่บังคับ local content ด้วยนะคะอันนี้คือเราไม่ได้บอกว่ามาตั้งแล้วได้อะไรทั้งหมดแต่ว่าคนไทยก็ต้องได้ด้วยนอกจากเรื่องของการลงทุนที่เกิดขึ้นค่ะ คือแน่นอนค่ะวันนี้พอผู้บริโภคเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นนะคะแล้วก็ประกอบกับตัวเลือกใหม่เนี่ยค่อนข้างมาแรงพอสมควรในหลายๆข้อจูงใจที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะปันใจนะคะในการเลือก EV ในการเป็น รถที่เขาจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกหรือว่าเป็นรถในครอบครัวแต่แน่นอนผู้ประกอบการ ICE ผู้ประกอบการเดิมเนี่ย อาจจะทำให้ยอดขายเดิมเนี่ยลดลงเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยโดยท่านนายกเองแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเองเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะล่าสุดเนี่ยมีการพูดคุยกันว่าจะสนับสนุนได้อย่างไรบ้างนะคะวันนี้แม้ว่าเรื่องของกำลังผลิตลดลงนะคะเรื่องของ การบริโภคลดลงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่า มันไม่ใช่เกิดจาก ความต้องการอย่างเดียวแต่มันเรื่องของเศรษฐกิจก็มีผลและที่สำคัญที่สุดพอเราเป็นฐานการผลิตนะคะพอเราเป็นผู้นำในการผลิตทั้ง ICE และ ตัว ICE ปุ๊บเนี่ยพอเศรษฐกิจโลกมีปัญหาแน่นอนการส่งออกก็มีปัญหาทำยังไงที่เราจะช่วยประคับประคองได้นะคะวันนี้ทางท่านนายกเองกับกระทรวงอุตสาหกรรมมีการพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการไม่ว่าจะชิ้นส่วนยานยนต์หรือเมื่อสักครู่ที่พูดออกไปว่าอันไหนที่ช่วยได้การยืดระยะของการบังคับใช้ยูโร 5 ยูโร 6 อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผู้ประกอบการแล้วก็ช่วยไปแล้วก็มีข้อเรียกร้องอื่นๆที่ทั้งทางผู้ประกอบการผู้ผลิตทางญี่ปุ่นเองพยายามมาบอกนะคะผ่านมาทาง JCC และ JETRO หรือผ่านมายังสภาอุตสาหกรรมก็มีการตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันเกิดขึ้นแล้วก็เราก็มอบโจทย์ทั้งหมดกลับมาที่กระทรวงอุตสาหกรรมว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะวันนี้เราคุยกัน BOI กระทรวงอุตสาหกรรมท่านนายก BOI กระทรวงอุตสาหกรรมและล่าสุดก็มีการพูดคุยกันกับภาคกลุ่มธุรกิจที่ครบถ้วนค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะจากเครือข่ายพันธมิตรที่เราเห็นบูธที่อยู่ด้วยกันนะฮะก็จะเป็นทางแบงก์ต่างๆนะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วเราก็ต้องให้ทั้งความรู้นะครับแล้วก็เรื่องของ finance ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราก็พยายามรวบรวมแบงก์พันธมิตรอย่างไทยพาณิชย์นะครับอย่างกรุงไทยนะครับกสยนี่ช่วยค้ำประกันให้นะครับแล้วก็ SME Bank นะครับรวมถึงหน่วยงานที่เป็นสตาร์ทอัพต่างๆนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับการที่จะทำเรื่องของ CFO นะ CFI Carbon Footprint ต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เองก็เป็นส่วนที่จะให้ความรู้นะครับซึ่งผู้ ผู้ประกอบการเองเนี่ยปัจจุบันก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่โลกยุคใหม่อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกเรื่องของความท้าทายในเรื่องของภาวะโลกเดือดนะปัจจุบันเนี่ยก็มีมาตรการกีดกันค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของ CBAM แล้วก็ของทางยุโรปนะของทางอเมริกาก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นณวันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมให้กับ SME นะครับที่จะก้าวสู่ไปในตลาดยุคใหม่ต่างๆนะก้าวข้ามมาตรการกีดกันทางการค้านะครับแล้วก็หน่วยร่วมต่างๆ ก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีต่างๆของ SCG นะของบริษัทตุ๊กๆอะไรต่างๆ ซึ่งเรามีให้บริการในวันนี้นะครับและกรมก็จะเปิดรับสมัครนะครับ วันนี้ก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจนะครับกรมก็มีโครงการที่จะช่วยนะผู้ประกอบการในการที่จะ decarbonize กระบวนการผลิตนะครับในการทำ carbon footprint นะครับสำหรับ Product และก็ Organization นะครับแล้วก็การให้ความรู้ต่างๆนะครับซึ่งงานเราก็จะจัดทั้งหมด 4 ครั้ง อันนี้เปิดตัวที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ครั้งถัดไปก็จะเป็นที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ภาคอีสานที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ภาคใต้สุดท้ายที่นครราชสีมา วันที่
ศรีธรรมราช
30 นครศรีธรรมราชวันที่ 30 กรกฎาคมครับก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะก็มีโอกาสและความท้าทายเยอะนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ
ศรีธรรมราช
SME ทุกท่านก็คือการปรับตัวปรับเปลี่ยนนะเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การใช้บรรจุภัณฑ์สีเขียวนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายนะครับซึ่งถ้าท่าน มีข้อซักถามหรืออยากจะปรับปรุงก็ให้ติดต่อมาที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้นะ
ก็จริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไม่ใช่แค่เรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะแต่เป็นเรื่องของประเทศแล้วที่เราจะต้อง พยายามปรับตัวให้ทันกับที่เราไปลงนามเอาไว้นะคะในปี
30
2030ไหม
แล้วก็ 2050
Net Zero นะคะทีนี้ วันนี้ เนี่ยสำคัญที่สุดคือทางผู้ประกอบการเนี่ย การที่จะปรับตัวได้เนี่ยเหมือนที่บอกว่ามันต้องใช้ทั้งความรู้ทั้งเงินทุนงานนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อนำทั้งสองเรื่องเนี่ยค่ะมาช่วยผู้ประกอบการก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการดั่งความตั้งใจของงานนี้ค่ะก็เรียนเชิญนะคะใครสนใจก็สามารถยังมากันได้อยู่ที่นี่
ครับ
จนถึง
ก็มีใช่ครับจนถึงเย็นนี้ครับ
ตอนเย็น ไม่ใช่ 5 โมงเย็น
เข้ามาที่เว็บไซต์กรมก็ได้ครับเพื่อหาข้อมูลต่าง
แต่จริงๆหมดงานนี้ไปกรมส่งเสริมก็ยังทำหน้าที่อยู่นะคะ เป็นภารกิจหลักของอีกภารกิจหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องดีๆที่กระทรวงอุตสาหกรรมมีให้นะคะ